สวัสดีครับผมบอยสามเหลี่ยมออโต้นะครับที่พี่เห็นอยู่นี่นะครับคือ Suzuki Swift เครื่องพันห้านะครับพี่บอกเลยว่าหาที่ไหนยากมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับรถคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆลูกค้ามาขายพี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะเอาไม้พี่ดูตรงนี้เลย แล้วมาเจอกับเปนะครับเปต่อไม่รอแล้วนะนะครับผมเปนี้นะครับบอกเลยว่าจะหนักจะเต็มครับมีเปอะไรกันบ้างมาดูนะครับสำหรับป๊อปที่จะเปคุณลูกค้านะ อย่างแรกเลยครับออกรถคันนี้คุณลูกค้าได้เงินกลับบ้าน สองหมื่น บาท ยังไม่พอครับเปให้อีกครับพี่ ปีนี้ไม่ต้องผ่อนครับ แล้วหลังจากปีนี้ผ่อนแค่ สามพัน กว่าบาทแค่นั้นเองพี่ Suzuki Swift เครื่องพันห้านะครับ ปี สองพันสิบสอง ครับพี่ผ่อน สามพัน กว่าบาทครับ ได้เงินกลับบ้าน สองหมื่น และปีนี้ไม่มีผ่อนนะครับ บอกเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับ หรือถ้าลูกค้าแบบซื้อสดราคาเน็ตๆไม่รวม แวต ไปเลย สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทตรงนี้ครับ บอกเลยว่าแดดที่ว่าร้อนยังไม่สู้กับเปนี้นะครับ บอกเลยว่าร้อนแรงกันแบบสุดๆเลยนะครับผม รถคันนี้มีอะไรกันบ้างมาดูนะครับ ในเรื่องของ body ทั้งคัน หรือว่าตัวรถนะครับรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่ ถ้ามียินดีซื้อคืนนะครับ ต้องบอกตรงนี้เลย แล้วในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับกับเกียร์นะ ถ้ามีปัญหาผมมีเจ้าที่ดูแลให้ฟรีถึงที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งปีเต็มทั่วประเทศตรงนี้นะครับ มาต่อกันด้วยนะ รถคันนี้ครับ ติดเขาเรียกว่าสเกิร์ตมาให้รอบคันอย่างสวยนะครับเนาะนี่ครับผมลงแม็กมาให้ด้วยนะครับ กระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวมองข้างนะครับบ่งบอกถึงความเป็นท็อปพี่เรามาดูข้างหลังกันนะครับ ว่าคันนี้ยังไงกันบ้างนะ ตัวนี้ครับเราต้องกดปลดล็อกกันนะเดี๋ยวเป็นหนึ่งจ้ะนี่นะครับ เอาให้ดูนะครับ ข้อดีของรถ ห้า ประตูครับ คือพับเบาะเนียนได้นี่นะอันนี้ถ้าเราสมมุติว่าเราจะวางของเราของเราถอดออกได้เห็นไหมครับอ่าดูครับ เรียบเลยนะครับพ่อค้าแม่ค้าครับ งวด สามพัน กว่าบาทแถมเงินกลับบ้าน สองหมื่น และปีนี้ไม่ต้องผ่อนพี่นี่คือโอกาสทองของพี่แล้ว ปี สิบสอง เครื่องพันห้านะครับ บอกเลยว่าวิ่งทางไกลสบายๆนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้แล้วราคาเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคานิดๆนะ มาดูข้างในฝั่งนี้กันบ้างครับนี่เราต้องให้ดูตรงกุญแจฝั่งนี้ครับอ่ะตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ กดล็อกอย่างนี้ได้เลยนะนี่เปิดไม่ได้ตอนปลดล็อกเราก็กดงี้นะครับกุญแจไม่ต้องถือให้ลำบากนะครับคุณลูกค้าตอนสตาร์ทนะครับข้อดีของคันนี้พิเศษว่าเอ้าทำไมไม่เป็นปุ่มสตาร์ทอย่างนี้ผมว่าดีนะนี่ครับบิดสตาร์ทได้เลยอ่าอันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ คุณ แบตหมดอ่าหมายถึงว่าโอ้โหกุญแจแบตหมดนะครับนี่ครับคุณลูกค้ากดล็อกตรงนี้นะกดล็อกตรงนี้ออกมาครับ แล้วมันก็จะสามารถอันนี้ได้นี่เสียบกุญแจเข้าไปครับสตาร์ทได้นี่นะครับดีมากนะรุ่นนี้นะเครื่องพันห้าตัวท็อปครับคุณลูกค้าตัวนี้นะครับบอกเลยว่าสุดยอดมากนะ มาพร้อมกับนี่ครับ ระบบ multifunction นะครับเนาะเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับคุณลูกค้าแอร์ออโต้นะครับบ่งบอกถึงความท็อปของตัวนี้นะเกียร์ออโต้ครับคุณลูกค้านะครับสำหรับคันนี้แล้วไมล์เพียงแสนสองเท่านั้นนะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับคุณลูกค้าถ้าสนใจคันนี้ต้องติดต่อป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้เท่านั้นนะครับหรือเข้ามาบอกว่ามาหาเจ้าที่ป๊อปอายหรือหัวหน้าป๊อปอายนะครับถ้าสนใจคันนี้โทรหาป๊อปเลยครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่ ครับแล้วขอย้ำนะครับรถคันนี้ Suzuki Swift เครื่องพันห้าตัวท็อปสุดปี สองพันสิบสอง นะครับพี่ผ่อน สามพัน กว่าบาท ปีนี้ไม่ต้องผ่อนเลยได้เงินกลับบ้าน สองหมื่น บาทตรงนี้นะครับหรือลูกค้าจะซื้อตัดสดในเน็ต สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกผมครับป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ จากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้ที่ช่อง YouTube SLM Auto สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่น แล้วอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจ Fanpage Facebook สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่น เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และโปรโมชั่นต่างๆ จากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้